สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ห้า จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ เนาะ ต่อไปสามัคคี วี แปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง แปด แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ